เอาละเปิดประตูไม่ได้ มันยังไง มันมอง โมโหโมโหจัด ไหนเลย อย่าดีตะโกน เอาไงดี เอาวะ ขอลองดูแล้วกัน เป็นไงเป็นกัน ลุย โอ้ไม่เอาดีกว่า แม่งเอ้ย โอ้ยกูจะเอาไม่ดีว่า เฮ้ย อืม อืมอืมอืม อืม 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 อืมโอ้ยดี ไอ้นี่จะเปิดให้ เปิดเองก็ไม่ได้ เอาวะ เฮ้ยเดี๋ยวเหรอ ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อนแม่ง เอาไงดี แม่งพออ่ะชีวิต ไม่ต้องมาเจอนี่วะ นี่ เอาวะขอเปิดแล้วกัน อืม อืม โอ้โห ท้อเจ็บอีกแล้ว ไอ้นั่งดักหน้าประตูเลย เออ เออแม่งเอาใหม่แล้วกัน เออ แม่งทำไงเยอะแม่งนั่งอยู่หน้าประตูด้วย ขอนั่งคิดก่อนแล้วกัน เราลองหาทำความดีหน่อยแล้วกัน อืมเอาให้ดีเห็นไหม เออ อืมเฮ้ย เจอฟองน้ำ เออตื่นไปทำความสะอาด เอาทำความสะอาดตัวกัน อืม เจ็ดเจ็ดเจ็ดถูถูถู เออ นี่ น่ะพอได้แล้วเราเว้ยทำให้ต่อดี อืมเอาความดีไหนกันสุด นี่ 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 อืออือ อืมโอเคเว้ยเออ เออ เออ เอออะไรวะอืมอืมโอเค ผมนี่พอได้แล้ว เออเราลืม กีตาร์ตัวโปรดเลยถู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  อืม เช็ดเลี่ยม เลี่ยมกับพื้น กีตาร์ตัวโปรด อืมเช็ดเช็ดเช็ดถูถูถูอืมงานดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเค อ่ะเสร็จ มาลุยรอบนี้ลุย อ่า ลุย อืมไม่สนใจอะไรแล้ว อือโถ่ เออ ไม่สนยุ่ง ชี้ อืม ตามขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ขอบคุณ ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบคุณจาก NHY Family